แล้วสวัสดีโค้ชสวัสดีกรรมการเรียบร้อยนะครับ คู่ที่สองนะฮะ Bangkok Giants Bangkok Storm นะฮะ
เกมที่สองของ วาย บี แอล ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเวลาเที่ยงตรงนะครับ
เอาละครับ Are you ready, ballers? Let's go!
มากิโอ้โหแล้วบุกลินบุกลินดึงสวยครับแล้วหยอดให้เกียร์ลูกนี้ไม่ลงครับ แฮร์รี่บาบอลมาได้ฮากิโอ้โห นี้มาแบบดุดันครับ เกมก่อน นอน pre-season ยังไม่เข้าใจจังหวะเกมวันนี้มาปุ๊บระเบิดปั๊บสำหรับมากิ
Bangkok Giants นะครับนำอยู่ สองต่อ ศูนย์ นะครับ and one ลูกแรกไป มาขีได้ลูกโทษไป เป็นการออกตัวที่ดีครับของทาง Bangkok Giants
โดนตัดบอลอีกแล้วแล้วลูกนี้เบลลี่ขึ้นมาวางปั่นสองคะแนน แล้วลูกนี้ระยะกลางหยอดมาใต้แป้นสวยงามครับได้ไหมไม่ได้ครับดีออกมาที่น้องบีมสองคะแนนแบง ตีตื้นมาเป็นห้าต่อสองนะครับน้องบีม มากี่สวนกลับเร็วแล้วเปิดบอลไกลลูกนี้สวยงามครับทาโร่เข้ามาวางไม่นึกว่าจะ and one แต่ได้ free throw สองลูก มาสักทีนะครับหลังจากลองมาหลายลูก แต่ในเกมตอนนี้มากิ steal มาแล้ว หนึ่งสอง ขึ้นมาสวยๆวางนุ่มๆไปสองคะแนนขึ้นนำแปดต่อสองครับแบงคอกไจแอนท์ แล้วโอ้โห
ใจแอน fast break มาอีกแล้วครับ ทาโร่
แก้เพชรไม่ได้จริงๆแล้วทาโร่วางเองครับสองคะแนน
หลุดมา
ขึ้นนำสิบต่อสองครับ มากิดึงตัวประกบมาสองและดีดมาให้เบลลี่ใส่สามแต้มโอ้โห กันนำยิงจริงๆสำหรับไจแอนท์
ตอนนี้มา steal อีกแล้วครับมากิ fast break ขึ้นมาวางเองลูกนี้เรียบร้อยครับไม่เหลือครับยาวไปครับ
โอ้โห ต้องขอเวลานอกเบรกเกมครับโค้ชแมนไม่ไหวแล้วครับ มากิเปิดมาให้บุกลิน บุกลินคืนมาที่มากิมากิสาดมาให้เบลลี่แล้วก็สวิงบอลกันดีแล้วทาโร่สามแต้มไกลสั้นเกินไปครับ ยังแย่งบอลมาได้ครับแล้วลูกนี้ขึ้นไปวางครับมากิเป็น and one มาดู free throw ของมากิครับลูกเดียว เรียบร้อยครับ ขึ้นนำห่างสิบหกคะแนน
และทางคู่หน้านะครับภูริกับโฮมี่ของแบงคอกไจแอนท์พยายามจะไล่บอลมา จ่ายแล้วทันวาลูกนี้
And one
เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับแบงคอกสตอมจังหวะเกมที่พวกเขาต้องการจะเริ่มมาจากจุดนี้ได้หรือไม่ ผู้เละเกี่ยวบอลมาได้แล้วสองคะแนนไกลไม่ลงครับโฮมี่ได้มาสองคะแนนระยะกลางเรียบร้อยครับ สตอมนี่มีบิ๊กทีอยู่ต้องโกยแต้มกลับมาให้ได้นะครับไม่งั้นกระแสเกมจะลำบากในเกมวันนี้แล้วโอกิดึงมาสลับมือจ่ายลูกนี้ลงไปครับธันวายอดเยี่ยมมากๆ
โอกิเข้าไปวางบอลได้มาอีกสองลูกค้รับ
เอาแล วตีตื้นมากลับมามีหวังเป็นยี่สิบต่อแปดนะครับ เกมรับต้องมาก่อนนะอยากจะกลับมาสู่เกม
ไม่มีลังเลเลยแม้แต่นิดเดียวครับน้องโฮมี่
ไม่ลงครับ โอ้โหแล้วดีออกมาเกวนข้ามมาดึงจังหวะไปหมดแล้วสาดไม้สแลมดังสองคะแนนเรียบร้อยครับสแลมดัง
โอ้
โอ้สวยงามจริงเพลงนี้
กลับมาทางใจแอนครับสวนกลับมาสวนกันไปมาลูกนี้วางบอลได้ไหมโอ้โหเป็น ใจแอนที่จบ possession นี้ไปได้ได้ไปอีกสองคะแนน
เหมือนจะเข้ามาใกล้แต่มันหนีไปอีกแล้วนะครับบอลอยู่ที่โอกิโอกิตะลุยเข้ามาแล้วก็ยูโรลูกนี้แล้ววางซ้ายไม่หลงนะครับ
กว่าจะเซตเกมบุกเซตเกมรับได้
เรามาดูลูกโทษของโอกิกันว่าเขาจะตีตื้นได้ไหมและลูกแรกไม่พลาด ลูกที่สองของโอกินะครับเรียบร้อยนะครับตีตื้นมาเป็นยี่สิบสี่ต่อสิบ
จะแกว่งโมเมนตัมกลับไปที่ทีมตัวเองได้บ้างหรือเปล่าโอกิข้ามมาลูกนี้สวยครับวางบอลซ้าย
โอ้สวยมากครับ ลูกนี้หาเหลี่ยมดีมากครับโอกิ
ต้องค่อยๆเป็นแบบนี้ไปแล้วครับ
ตีตื้นเหลือสิบสองคะแนน บอลอยู่ที่ทาโร่ทาโร่จะสวนกลับเจอกับเทียร่าแล้วทาโร่ก็ชากซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้เกวนให้มาสวยมากครับแล้วเรียบร้อยครับมากิหยอดลงไปสองคะแนน
โอมากี steal บอลมาอีกรอบครับ fast break มาจ่ายลูกนี้สวยเกวนครับหลอกหนึ่งที โดนตัดบอลหนึ่งทีมากี steal อีกรอบ จ่ายมาบรุกลินจบสกอร์ลูกนี้ไปอีกสองคะแนนของไจแอนท์ครับถ่ายบอลกันดีครับ
มากีตัดบอลไปแต่มากีกระชากขึ้นมาโอ้โหโยกเข้ามาลูกนี้แล้ววางสองคะแนนหนีห่างเป็นยี่สิบสองคะแนน
โดดเด่นจริงๆครับมากีทำทุกอย่างแล้วโดนตัดอีกแล้วครับทาโร่หลุดมาลูกนี้จ่ายให้บรุกลินสวยครับวางบอล
โอ้โห โอ้โห จ่ายไม่มองครับแล้วบุกลินโอ้โหประสานงานกับทาโร่แล้วได้ and one
สตอมยังมีโอกาสอยู่ครับต้องรีบตีตื้นขึ้นมาหน่อยแล้วจ่ายบอลได้สวยลูกนี้วินดีเซล
โอ้โหเลิฟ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 เปิดบอลสวยนะ เลิฟเลิฟเปิดบอลทะลุให้วินดีเซลหยอดไปนิ่มๆเลยนะเพนี้เลิฟเลิฟเล่นกับโอ้โหสวยงามครับแล้วเข้ามาวางลูกนี้ได้ฟาวนะครับสำหรับวินดีเซล
ครึ่งแรกอาจจะลดเหลือสักสิบสองคะแนนอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วค่อยๆแคะไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับผม
อ่า บางคนเนี่ยถ้าเก่งเกินความสามารถแปดเก้าขวบก็สามารถเข้าลีกได้นะครับ
ครับผม
กลับมาสู่เกมครับพี่ก้า
กลับมาครับแบงคอกใจแอนได้มาอีกสองคะแนนนะครับน้องดังข้ามเข้าไปลูกนี้
ตัดบอลมาได้คืนมาวินดีเซลตะลุยเข้ามาแล้วหยอดมาลูกนี้ยังครับแหมแล้วได้ฟาวนะครับ ลูกที่สองของคุณคุณ แล้วก็เก็บลงไปครับไม่พลาดครับคุณคุณ
ดังขอสกรีนจ่ายมาที่โฮมี่โฮมี่สามคะแนนอีกแล้วเรียบร้อยครับ
มาสักทีนะครับสำหรับโฮมมี่ แล้วบอลกลับมาอยู่ที่วินดีเซลจังหวะดีครับลูกนี้หยอดไปสองคะแนน ตีตื้นมาเป็นสี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
ต้อง ต้องบุกแบบนี้แหละครับ เกวนข้ามเข้ามาลูกนี้โปเตอร์ลงไปอีกสองคะแนนครับแบงคอกใจแอนเปิดตัวสวยครับ สตอมครับ ต้องหาทางสวนกลับมาได้ครับโอกิจ่ายลูกนี้แอร์บัสมา เอาแล้วครับแบงคอกสตอมก็ได้เกมบุกมาเหมือนกันครับ แต่ยัง rebound ได้ครับมากิ กลับมาที่ดังสามคะแนนเรียบร้อยครับ
โอ้โห
น้องดังกังวานครับ
น้องดังก็โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆนะไอดีกำลังจะตั้งเกมลูกนี้
ตั้งชื่อได้
ยังหาจุดส่งไม่เจอแล้วแหวกมาสองครับไอดีแล้วลูกนี้ไอดีข้ามมา floater เรียบร้อยครับ ถือว่าสถานการณ์ทำได้ดีครับสำหรับไอดีมากิโยกข้ามขวามาระยะกลางไม่ครับดึงให้เพื่อนหมดแล้วเติมเต็มหยอดในมาลูกนี้ห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบดังยังแก้ได้กลับมาที่เกวนเกวนหลอกหายเลยแล้ว floater ลูกนี้สองคะแนน
เกียร์ rebound เดือดมากครับดังดันบอลขึ้นมาเองบ้างแล้วมาที่ทาโร่ทาโร่สามคะแนนแบง
จังหวะเมื่อกี้นี้ผมเห็นข้อมือเนี่ยรู้เลยว่าลงนะครับทาโร่
ตอบ steal บอลได้ครับเกียร์
โอ้ zone press ของพวกเขายังอันตรายจริงๆแบงคอกไจแอนท์แล้วบุกลินขึ้นมาวางนุ่มๆไปสองคะแนน ดังลำเลียงบอลขึ้นมาหวังจะโกยแต้มนะครับดังกระชากมาลูกนี้แล้วหยอดมาให้เกียร์เกียร์ให้ทาโร่สามแต้มลงๆแบง ใจแอนนี้ไม่หย่อนเลยนะครับแล้วน้องดังลากมาเร็วดีดบอลออกมาลูกนี้ทาโร่สามแต้มยังไม้มือกำลังขึ้นน่าห่วงแต่ดังยังเก็บแล้วซ้ำลงไป turnover ไหมไม่ครับแต่เกียร์ยังช่วยเก็บมาได้ทาโร่สามแต้มไกลลูกนี้เรียกว่าตอนนี้ไม่มีใครเอาทาโร่อยู่แล้วนะครับ ไม่ลงครับแต่ธันวายัง rebound บอลได้และหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับธันวา หันลำเลียงบอลขึ้นมาให้ที่โอกิโอกิสายตะลุยข้ามเข้ามาแล้วก็ลูกนี้แหมโดน steal โดยเกนนะครับแต่โอกิยังแก้ได้แล้ววางลูกนี้ไม่ลงธันวาเก็บบอลมาได้แล้วหยอดไปอีกสองคะแนน
โอกิข้ามมาจ่ายไม้ฮันครอสกันไปมาฮันข้ามเข้าไปวางบอลลูกนี้ได้มาสองคะแนนครับ ต้องลงมาป้องกันกันก่อนครับตอนนี้โอกิข้ามเข้ามาลูกนี้วางสวยงามครับ
โอ้หลอกหลอกด้วยมีหลอกกันนิดนึงด้วยโอกิ ได้ประสบการณ์ไปร่วมกันนะครับเกมนี้แล้วโฮมี่บอกว่าได้ผมจัดให้สามแต้มแบงแบง
เรียบร้อยครับ มาครับ
บอล
ไอดีครับจ่ายบอลมาวินดีเซล โดนฟาวตั้งแต่ครึ่งสนามอีกแล้วนะครับยังคง press กันต่อเนื่องนะครับแบงคอกไจแอนท์ไม่ปล่อยจริงๆ
ลูกแรกไม่ลงครับวินดีเซล ลูกสองไม่พลาดครับวินดีเซล
อากิ cross ข้ามเข้ามาสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับ ยัง rebound ได้ครับกลับมาข้างในที่มากิอีกรอบวางบอลลูกนี้ไม่มีพลาดครับ ตอนนี้ขอ play สวยๆติดต่อกันหน่อยครับสำหรับแบงคอกสตอร์มโดนป้องกัน
แล้วเดี๋ยวมาดูลูกที่สองของวินดีเซล
จริงจังแล้ว เท่เกินครับชื่อวินดีเซลไปที่ไหนก็เท่ตลอด ลูกที่สองครับ ลงไปเรียบร้อยครับ เกวนเลียงลอดขาหนึ่งทีสองทีได้สกรีนมาโฮมี่ จ่ายมาที่บรุกลิน ป้องกันกันไม่ปล่อยจริงครับสตอมแต่ลูกนี้โฮมี่ยิงไปอีกลูกครับ
โอ้โห สามคะแนนอีกหนึ่งลูกของโฮมี่นะครับ เหลือแค่สามวินาทีเท่านั้นสองวินาทีเท่านั้นแล้วบุกลินจะ buzzer beat ไม่ลงครับ
ได้โอกาสนะครับแต่ไม่ลงแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็เป็นทางแบงคอกไจแอนท์ครับที่ชนะไปในเกมนี้
จบเกมนะครับ
ปูชื่อไว้ได้สำเร็จครับ
แบงคอกไจแอนท์ชนะไปที่สกอร์หกสิบแปดต่อสามสิบสามเป็นหนึ่งเกมที่ แหม่หนักหน่วงจริงๆเป็นงานหนักของแบงคอกสตอร์มที่ต้องไปแก้ต่อในสัปดาห์หน้าขอให้ทุกคนทำ
ครับผม